สียัง
โธ่ เบิ่งแม่ค้านี่
สียัง
บุกบ้านมาเลยเนาะ แจกมาแจกฟรีบ่ แจกบ่
ฮะ
แจกเหรอ
มีแค่นี้เลยช่วยหน่อย
อ้าว
เบิ่งได้เหยียบ
ก็บอกว่า กระทาว่าแจกบ่
เหยียบแป้น
โอ้ย เห็นรถเฮาแล้วมาแล้วอยู่นี่เลยเนาะ มียังใครจะกินอะไร แต่หนูกินอะไรไหม
จะลุกลงไปข้างล่างเลยสิ
เลือกเลย อยากกินอะไรอ่ะ
เป็นยังรู้เลือกเลย
มาดาม แต่หนูเลือก
เป็นหยัง
มันยกเฮียนในมันไม่บ่
โอ้ มาเล่นเลยคือมาดามมาเลย
โอ้ หนูก็
มา
มาดำนารับจ้างเขาได้ 200 หนูก็ได้มื้อนี้
อยู่ไส
ไปรับจ้างได้มื้อนี้นะ หนูนะ เออ
ครับ มันมีขนมอย่างเดียว ก็ข้าวปุ้นอันนั้นถุงนึง
เอาแม่เจ้าเขาบ่กินแล้วผม
นี่เด้ นี่ขนมอันนี้ นี่
โอ้ แซ่บ
เอานี่ขนมอันนี้ เอาน้ำมา
เจ้าจะกินเจ้าก็กิน จะไปยัดใส่อยู่ให้หยัง
ขยะ ขยะนี่
มายากไปซะ
มาขายของถึงนี่ โอ้ย เห็นอีก เจ้าขึ้นมาขายประจำบ่ แม่นบ่
มาเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆ
เออ เอากินที่ละแต่หนู หนูจ่ายให้ กินเลย
นี่ยัง
ใส่หงก็ได้
ใส่หงวะ
คือดอก คือหยัง
แข็งวะ โอ้ นอนอยู่เลย
โอ้ กิน กิน
ขนมไข่หงมันอ่อนอยู่ เอาบ่ทักหยัง เอาหยัง
โอ้ย พวกบ่กินหรอกครับ
นี่บ่
ไอ้ซักเรามา ไอ้ซักเรามากินของหวาน เรามากินของคาว
เออ
เออ นี่หรอก
บ่ เอาอย่างอีบ่
บ่ บ่
เอาถุง ฮะ
เอาถุงเดียวนี่เห็น
ถุงเดียว เอาถุงหนึ่ง เอาไปสองถุง เอาของเจ้าเดี๋ยวหนูก็ยัดใส่ บ้าเอ้ย ไป 20 บาท
มาดำนาผู้ใด
นี่เด้ มันได้ไอ้ถือว่าไอ้โป้ยเนี่ย หนูย้ายบ้านแล้ว เจ้าบ่ฮู้บ่
มันต้องบ่เงียบเหงา
เออ นั่นแหละ นี่มีแต่แบงค์พันว่ะ แบงค์ 20 บาท มื้ออื่นบัดนั่นนี่อีก มันอยู่ใบเดียวเขาเนาะ สิได้เงินหลายๆ เมื่อกี้เนี่ย เบิดเยอะ
ดำนามาหมดพอดี
นั่นแหละ ได้เงิน 200 เมื่อกี้ดำนามา สุดยอดเลย
ได้อยู่ดอกดำก็ถึงมืออยู่บ่ได้
เออ บ่ได้ลีมันนี่ พอดำอยู่ เออ นี่บ่แน่ย่านแดดอยู่จ้ะ
พ่อใหญ่เลิม พ่อใหญ่เลิมตายเลยได้
พ่อใหญ่เลิม เลิมใส่อีก
เลิมกุสุมานั่น
เอาเจ้าก็บอกต้องเลิมใดบัดนี้ เลิมกุสุมา คนรู้จักเพิ่นบ่
ฮู้จัก เจ้าต้องฮู้จัก ซอยบ้านตำรวจนี่
ซอยบ้านตำรวจ
เห็นว่าข่อยไปทั่ว ข่อยก็บ่ได้ฮู้จักคนหลาย
อยู่หลังอำเภอนี่พี่บ่
เออ
หลังอำเภอ
ข่อยเจ้า ข้างหลังอำเภอ เอ้ย ชื่อข่อยจะว่าเลิมมันอ้ายเขยข่อยได้
ตรงข้ามกับโรงเรียนวิทยาคม
โอ้
พ่อใหญ่
โอ้ สาธุ ไป
ตำรวจ ตำรวจ
โอ้ บ่
เขาว่าเราไปนอนโรงพยาบาลอยู่เดือนหนึ่ง ข่อย
โอ้
ข่อยเขาก็เห็นเราเมื่อวานนี่นอนอยู่
เออ
แต่ว่าโตเห็นน่ะบ่แม่น บ่แม่น บ่แม่น บ่แม่นคน
อ้าว เจ้าเห็นเพิ่นนอนอยู่อู่เมื่อวานนี่
มื้อนี้เพิ่นมาตายเลย
เฮ้ย
เขาว่าเพิ่นไปอยู่โรงพยาบาลเป็นเดือนแล้วว่าซั่น
เนี่ย
แต่เฮาเห็นนอนอยู่อู่น่ะเมื่อวานน่ะโตเพิ่นคัก
เออ
ยังคือเว้นนี่บ่
ๆเออ
อ้าว เจ้าก็เห็น
ก็แล้วว่า
เจ้าซื้อหวยแล้วซั่น
ผู้อื่นบ่
ก็แล้วว่าไปอยู่ที่ไปถามอายุเราอยู่
บ่แม่นผู้อื่นบ่
มันก็โตลาวหั่นแหละเฮียนลาวไปสิเข้า
เอาอย่างลูกเมียนี่ด้วยจังได๋เนาะบ่มีบ่
เมียเราก็อยู่อีกเฮียนหลังนึง
แม่ค้านี่ แม่ค้าต้องขึ้นทุกบ้าน
มันต้องขึ้นมา
ตกกระไดเด้อแม่ค้าเด้อ บ่ซอยเด้อ ถ่ายคลิปอย่างเดียวได้
อันใดก็เฮ็ดสั้นแท้แน่
เออ
บ่จังซั่นเด้
ขาติ ขาติ
บ่สั้นปานใดเด้หั่นเด้
นั่นน่ะ
ก็เฮ็ดสั้นจุลูมัน
เออ เฮ็ดสั้นจุลูว่าซั่น เนาะ
ใส่ลูกมันหั่น
เฮ็ดไข่หงส์ ไข่หงส์ไป
ตัวเก่าเห็นกว่านี้
งดแต่ว่าเห็นเล่าเมื่อวานนี่นะ
เออ
เอามานี่ก็ว่ากางเต็นท์บ่รับตาย
ยายเหลิม
เริ่มตำรวจ
ซอยหลังโรงเรียน 10 บาท
กินก่อน
มาสั่งต่อเนาะ
กินอะไรนะ
ซอยบ้านตำรวจ
มาดามมันกินอันใดกินอันใดเอา
ถามอายุเราอยู่ตั้งปีว่าจะ
เออ กินน้ำกันเหรอ แกะกินเลย
นี่อันนี้
มาดามสั่งอยู่
นี่อันนี้นี่
คืออยู่ในใจผู้ใหญ่เนี่ยมันบ่เฮ็ดหยังนอนเว้น
สีดำ
แต่ละตายแล้วมัน
เอาสองใบ
ฮะ
ขนมเนาะ
เออ กินรถ
มันคือต้นๆ มันนี่
เออ กินรถนะ สองใบ
สองใบก็ร้อย
เรียบร้อย
สีนี้ต่างหากเอาสี อ่ะ เนี่ย
สามอัน
ใบละ 89 ใบละ 89 89 บาท มันก็ 170 กว่าบาท
สีเขียวทหารว่าซั่นบ่แม่น เอา มันก็มีสีนอกเขียวลายอยู่วะ เออ
สีเทาก็ได้ สีดำก็ได้
มีสีดำกับสีนี้บ่จ๊ะ
สีดำกับสีเทา ยังก็ได้ครับ แต่คะแนนสีเอาสีอันแดงสี
เรียบร้อย
ใบละ 80 เพื่อน
89 บาท มันก็ 80 กับ 80 ก็ 160 มันอีก 9 บาทเนี่ยมันเก้า
9 บาท
แล้วมันยังอันนั้นอยู่
อีก 80 กว่า เกิดไป 200 กว่าคุณ
มันสิฮอด 200 โอ้ย เจ้า
ใบละ 89 เฮ้ย
มันบอก โอ้ 100 กว่าบาท
มัน 100 กว่าบาทรถตัว
ที่ตะกร้าสินค้า
ไปหาบก้าใส่หน้าแบบว่าดันบ่ทันกันแล้ว
ไปใส่นัว
หาบก้ายายให้หน้า
นี่เด็กแล้วก็จะได้สีนี้อันนึง นี่ โอ้ย ใช่ นี่มัน 163 บาท
ใบหนึ่งอะครับ
ไม่ใช่ สองใบค่ะ
อ๋อ
160 สองใบ
นี่หมายถึงข้างหน้ามัน
ครับ
นี่ปุ๊บมันข้างหน้าเลย แต่หนูเมื่อกี้หนูดู รูปภาพมันจะเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อนี่บ่ครับ
ร้านอันนี้ อันนี้ร้านต่างหากเลย
อันโมเมนต์แบบนี้อันปัจจุบันนั้นได้ครับ นี่แหละครับตัวนี้แหละนี่แหละ นี่แหละ
ซื้อเลย อุ๊บอุ๊บ